มาเริ่มข่าวของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับผมระดมทุนซื้อแข้งใหม่ เจ็ดแข้งแมนยูส่องโดนโละหลังจบซีซั่นนี้นะครับ เปิดเผยรายชื่อ เจ็ด แข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่องแววต้องเก็บกระเป๋าแยกย้ายออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ หลังแทบไม่มีโอกาสในอนาคตของยุคเอริกเทนฮาร์ดแล้วนะครับ โดยชั่วโมงนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเส้นทางลุ้นแชมป์ สี่ แชมป์รายการนะครับผมหลังจากที่เพิ่งซิลแชมป์คาราบาวคัพไปหมาดๆนะครับ จากการเอาชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ ภายใต้ขุมกำลังที่น่ากลัวในยุคของเอริกเทนฮาร์ดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปีศาจแดงยังมีแข้งอีกหลายรายนะครับที่อนาคตยังไม่แน่นอน และยังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาตำแหน่งภายในทีมได้เลยนะครับ จนบางรายเนี่ยถูกส่งไปให้ทีมอื่นยืมตัวใช้งานอยู่นะครับ และนี่คือเจ็ดแข้งที่มีโอกาสที่จะถูกขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้มากที่สุดนะครับ คนแรกเป็นแฮร์รี่ แม็กกวานะครับผม อนาคตของแม็กกวาเนี่ยตกเป็นเครื่องหมายตั้งคำถามตั้งแต่เอริกเทนฮาร์ดเนี่ย drop เขาเป็นตัวสำรองอย่างถาวรนะครับ พร้อมส่งลิซันโดมาติเนสนะครับกองหลังคนใหม่มายึดตำแหน่งตัวจริงแทนคู่กับราฟาเอลวารานได้อย่างแข็งแกร่งนะครับผม จากเหตุดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้ซีซั่นนี้ปะการังทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้ออกสตาร์ทตัวจริงเพียงแค่ เก้า นัดเท่านั้นนะครับ คนที่สองนะครับอารอน วาน-บิสซาก้านะครับ แม้ว่าในระยะหลังครับวาน-บิสซาก้าเนี่ยจะได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากทำผลงานได้ดีนะครับ โดยเฉพาะการเล่นเกมรับอย่างเหนียวแน่นนะครับ แต่ด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยยังมีจุดอ่อนในเรื่องเกมรุกนะครับทำให้เชื่อว่าเอริกเทนฮาร์เนี่ยยังต้องการแบ็คขวาตัวใหม่เพื่อเข้ามาแย่งชิงตัวจริงกับเดียโก้ดาโลมากกว่านะครับ สาม เบรนดอน วิลเลียมแบ็กซ้ายเลือดผู้ดีนะครับยังถูกยกเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่จับตามองนะครับว่าจะสามารถเป็นสตาร์ในทัพคนใหม่ของปีศาจแดงได้นับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนนะครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นต้นมานะครับโอกาสของเจ้าตัวในการลงเล่นเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับและถูกส่งตัวไปให้นอริชซิตี้ยืมตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับและหลังจากกลับมาจากการยืมตัวเนี่ยเขายังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเลยนะครับผม สี่ ดอนนี่ ฟาน เดอ เบ็คนะครับนับตั้งแต่มิดฟิลด์ชาวดัตช์เนี่ยย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในปี สองพันยี่สิบ นะครับเขาก็ยังไม่สามารถเรียกฟอร์มที่ดีเหมือนที่เคยเล่นให้กับลีกบ้านเกิดได้เลยนะครับและถูกปล่อยตัวให้เอเวอร์ตันยืมตัวไปใช้งานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยกลับมาจากการยืมตัวในยุคของเอริกเทนฮาร์นะครับเขาก็แทบไม่ได้โอกาสลงเล่นเลยนะครับโดยมีโอกาสลงเล่นเพียง เจ็ด นัดในเกมลีกเท่านั้นนะครับและทำให้เจ้าตัวเนี่ยน่าอาจจะถูกขายออกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ห้า อเล็กเตเลส แบ็กซ้ายชาวบราซิเลียนนะครับเป็นอีกรายที่โชคชะตาใกล้เคียงกับแบรนดอนวิลเลียมนะครับโดยซีซั่นนี้เนี่ยเขาถูกปล่อยตัวไปให้ทีมเซบีย่านะครับยืมตัวใช้งานและคาดว่าเขาน่าจะไม่มีอนาคตในยุคของเอริกเทนฮาร์ดแล้วนะครับณเวลานี้เนี่ยสัญญาของอเล็กเตเลสเนี่ยจะสิ้นสุดในปี สอง พันยี่สิบสี่ นะครับ และเชื่อกันว่าช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดน่าจะเปิดรับฟังข้อเสนอจากหลายทีมอย่างจริงจังนะครับ หก เอริค บายี่ ปากกหลังชาวไอวอรี่โคสต์นะครับ เคยเป็นหนึ่งใน key man คนสำคัญนะครับ ในยุคของโจเซ่ มูรินโญ่นะครับ แต่ด้วยอาการบาดเจ็บเนี่ยที่ตามเล่นงานเขาจนบ่อยครั้งนะครับ จนทำให้ฟอร์มของเขาเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่ฤดูกาลนี้เขาเนี่ยถูกส่งไปให้โอลิมปิกมาร์เซยยืมตัวใช้งานนะครับ และถือเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมลีกเอิงนะครับ และเชื่อกันว่ามาร์เซยเนี่ยอาจจะใช้ออปชั่นซื้อขาดนะครับในราวๆราคา ห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ครับ หากการลงเล่นสนามของเขาเนี่ยสามารถตรงตามเงื่อนไขนะครับ เจ็ด ฟิลโจน โดยนักเตะเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับผม โดยฤดูกาลนี้นักเตะยังไม่ได้มีโอกาสลงสนามให้กับต้นสังกัดเลยนะครับผม โดยเชื่อกันว่าสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะครับผมทางสโมสรเนี่ยอาจจะทำข้อตกลงยกเลิกสัญญากับนักเตะนะครับผม ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับสื่อที่ออกมาเปิดเผยนะครับว่า เจ็ด ผู้เล่นคนนี้เนี่ยจะถูกปล่อยในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับรบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ